ปลาแมคเคอเรลในซอสมะเขือเทศโรซ่า บะหมี่ญี่ปุ่นฮาจิบังราเมน ผลิตภัณฑ์ดูแลเส้นผมจากโกแฮ ฟิล์มกรองแสงเซเว่นเอ็น
เย้ กลับสู่รายการชิงช้าสวรรค์อีกครั้งค่ะ กับช่วงนี้ชิงช้าสวรรค์ Contest
คอนเท สต์
เอาละค่ะตอนนี้นะคะเราอยู่ในบรรยากาศของปีที่ เจ็ด ค่ะ ฤดูหนาวรอบ แปด ทีม ค้นหาโรงเรียนที่ สาม แล้วค่ะ ที่จะเข้ารอบ สี่ ทีมค่ะ
ผ่านไปนอนคอยแล้วนะคะ นั่นคือโรงเรียนประทายจากจังหวัดนครราชสีมานะคะ กับโรงเรียนวิสุทธิกษัตรีจากจังหวัดสมุทรปราการค่ะสองโรงเรียนได้ไปแล้วอ่า
ครับ
ค่ะ
ไม่นอนคอยแล้วแหละ
ไม่ได้เลยห้ามประมาท
ต้องขมีขมันแข่งขัน ต้องมีการซ้อมกันอย่างดีเลยทีเดียวนะ
ถูก
ค่ะ
คะเพราะว่าอีกสองโรงเรียนนี้ไม่ธรรมดาเลยจ้ะพี่โน้ตจ๋า
ต้องครับ ครับผม
อ้าวไม่ว่าโรงเรียนไหนนะคะ ผ่านเข้ารอบไปทะลุทะลวงเหลือเพียงหนึ่งเท่านั้นนะคะ ก็ได้เป็นแชมป์ประจำฤดูค่ะ รับถ้วยประจำฤดูนะคะ และทุนการศึกษาอีก หนึ่งแสนบาทค่
ครับผม
ค่ะ
ะ
อย่างที่บอกนะครับคุณผู้ชมครับรับทราบแล้วก็รู้ๆกันอยู่นะครับเมื่อเราได้แชมป์ประจำฤดูแล้วก็รองแชมป์ประจำฤดูแล้วเอามาไขว้กันจากหกโรงเรียนเราคัดให้เหลือสามนะครับจากสามเหลือหนึ่งใครได้เป็นหนึ่งจะได้เป็น champ of the champ ครับ
และ Champ of the Champ นะคะจะได้รับถ้วยพระราชทานจากสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีค่ะ ออกแบบโดยอาจารย์เฉลิมชัยโฆษิตพิพัฒน์ค่ะ
และยังมีทุนการศึกษานะคะ จากยาน้ำสมุนไพรผสมว่านชักมดลูก เบอร์เจ็ดเจ็ดเจ็ดตราหมอเสงหนึ่งล้านบาทค่ะ
โอ้โห นี่นี่
รู้จักว่าหนึ่งล้านปีนี้จะอยู่จังหวัดไหนอยู่ยังไงอะ
นี่นะมันตื่นเต้น
ตื่นเต้นตื่นเต้นแต่วันนี้ค่ะ ตื่นเต้นยิ่งกว่าเพราะว่าเป็นศึกสายเลือด
ครับ
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย ระหว่างโรงเรียนบางบัวทองนะคะจากจังหวัดนนทบุรี และก็โรงเรียนวัดเขมาภิรตารามจากนนทบุรีเช่นเดียวกันอ้าวขอเสียงชาวนนท์
เฮ้ย อ้าว
อ้าว
หน่อย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสองคนนี้ก็ต้องให้เสียง เขาเป็นชาวนนทบุรีเหมือนกัน แต่ว่าหน้าที่นะคะในการตัดสินต้องเป็นสามท่านนี้ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีสามกรรมการครับ โรงเรียนแรกวันนี้นะครับโรงเรียนบางบัวทองจังหวัดนนทบุรีนะครับส่งเข้าประกวดด้วยบทเพลง ขุดดินแช่ง
อื
โอ้โหเพลงนี้
ม เอาละค่ะตอนนี้นะคะถ้าพร้อมแล้วค่ะไปพบกับโรงเรียนบางบัวทองจากจังหวัดนนทบุรีกับบทเพลงขุดดินแช่งค่ะ
แก้วจ๊ะ พี่สัญญาว่าพี่จะรักแก้วตลอดไป
พี่สัญญานะว่าพี่จะรักแก้วตลอดไป
จ้ะ พี่ให้สัญญา
ตายตายยังร่ำลากันไม่เสร็จอีกเหรอ พี่เชิดฉันจะบอกอะไรพี่ให้นะ ถ้าพี่ยังตัดใจไม่ได้พี่จะไม่ได้อะไรจากฉันเลย รวมไปถึงที่ดินและทรัพย์สินของฉันทั้งหมด พี่จะไปกับฉันไหม
จ้ะจ้ะพี่ไปแล้วจ้ะ แก้วพี่อยู่กับแก้วไม่ได้หรอกแก้วทั้งโจรทั้งขี้เหร่พี่ขอลา
ถ้าพี่ไป ฉันจะขอสาปแช่งพี่ไปตลอดชีวิต มันเสียวมันแสบแปลบแปลบที่ใจ เมื่อรู้ว่าคนรักใคร แอบไปมีคู่ใหม่ไว้กก ฉันจะแช่งชักคนที่ฉันรักให้มันช้ำอกแก่ลำคนใจวนเวียนวก หลอกฉันจนอกเจ็บจนเหลืออด คนไหนไม่ซื่อต่อคำคารม จะกลืนขนมข้าวต้มให้มีคมครูทอเลือดหยด น้ำดื่มเพียงนิดให้มีพิษฤทธิ์แรงดังโกรธแช่งจากฉันไม่มีวันลด สำหรับคนคบกับบทหัวใจ พาแฟนไปกก ก็ขอให้ตกเตียงนอนบนฟูกบนหมอนให้ร้อนเหมือนดังมีไฟ จะหอมแก้มแฟนก็ให้แสนจะยากใจ จมูกเธอที่ไวไฟ จะจูบที่ใดให้ไร ซึ่งกลิ่น จำไว้ว่าชาติสตรีอย่างฉัน ก็มีหัวใจเหมือนกันเจ็บเช่นกันเมื่อโดนยามหมิ่น เธอนอกใจฉันก็เปรียบเธอนั้นค่าฉันเท่าดินหากเธอยังเหยียบธรณินฉันจะขุดดินแช่งเธอ ทุกวัน หาแฟนไปกก ก็ขอให้ตกเตียงนอนบนฟูกบนหมอนให้ร้อนเหมือนดังมีไฟ จะหอมแก้มแฟนก็ให้แสนจะยากใจ จมูกเธอที่ไวไฟ จะจูบที่ใดให้ไร้ซึ่งกลิ่น จำไว้ว่าชาติสตรีอย่างฉัน ก็มีหัวใจเหมือนกันเจ็บเช่นกันเมื่อโดนยาหมิ่น เธอนอกใจฉันก็เปรียบเธอนั้นฆ่าฉันดาวดินหากเธอยังเงียบทรณิน ฉันจะขุดดิน แช่งเธอ ทุกวัน
สวัสดีค่ะ มาค่ะนักร้องไปแปลงเพศมาเหรอคะ
เขาได้ผู้ชายนะ
เออ คราวที่แล้วผู้ชาย
อ๋อ เราเอะใจอยู่
อ่ะเดี๋ยวเนี่ย ให้เขาแนะนำตัวหน่อยแล้วเดี๋ยวสอบถามกัน
ค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงนงหงพงษ์ชื่อเล่นชื่อน้องพลอยค่ะ อายุ สิบสอง ปี กำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งค่ะ
อ่ะถามน้องพลอยหน่อยค่ะทำไมเปลี่ยนนักร้องเพราะว่าพี่จำได้เป็นผู้ชายใช่ไหมคะ
ค่ะ ตอนแรกคุณครูเขาเลือกเพลงก่อนนะคะ แล้วเขาก็เอานักร้องทั้งหมดในวง มาคัดเลือกเสียงว่าใครเหมาะสมกับเพลงนี้มากที่สุดค่ะ
เพลงเอาเอาเพลงตั้งก่อนและเอานักร้องมาร้องเพลงนี้เหรอลูกอ๋อ
ใช่ค่ะ ค่ะ
มีนักร้องทั้งหมดกี่คนคะในวง
ดีดีดี
ห้าถึงหกคนนะคะ
เป็นสิบเอ็ดคนนะครับในโรงเรียนนี้นะฮะ
ห้าคนห้าหรือหก
ห้า ห้าถึงหกคน
อ๋อห้าถึงหกห้าคนหกคน
ห้าห้าหกหกคนในผู้หญิงกี่คนคะ
ผู้หญิงประมาณสี่ค่ะ
อ๋อน้องคนก่อนก็น้องวุฒิใช่ไหมคะหมดสิทธิ์เลยจะมาร้องมันเสียวมันแสบก็ไม่
ผู้ชายคนเดียว
ไม่ได้
ไม่ได้
ได้ไม่ได
ไม่ได้
เขาต้องมองทำไมไม่รักแล้วมองทำไม
้ เ
อ่า
นู่นหนาตึ
ออ
แต่ว่าจริงๆน้องพลอยเนี่ยมีความสามารถพิเศษทำอะไรได้อีกคะนอกจากร้องเพลงลูกทุ่ง
บอยู่นั่น
ร้องเพลงแหล่ค่ะ
แหล่แหล่อะไรเอ่ย
เป็นเพราะร้องเพลงแหล่นี่หรือเปล่าเอออาจารย์เลยให้มาร้องเพลงนี้
แหล่กับลูกทุ่งนี่มันไปด้วยกันได้อยู่แล้วแหล่อะไรลูกพลอย
อ๋อร้องเสียงเดียวกัน
เออแหล่อะไรคะ
แหล่งานบวชอะค่ะ
ขอลองฟังหน่อยค่ะ
โอนาคจ้าสีกาขอสั่งน้ำตาไหลหลังก่อนจะจากไป ถึงคราวแล้วหนอ ต้องขอล ก่อน ต้องเอาจีวร มาห่มกาย ปฏิบัติแบบองค์ เออ
พอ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  พอพอไม่ได้บวชหรอกครับ
อ่ะให้น้องพลอยค่ะ ขอกำลังใจฝากเนื้อฝากตัวกันสักหน่อย
พวกเราวงดนตรีลูกทุ่ง โรงเรียนบางบัวทอง จังหวัดนนทบุรีค่ะ ขอกำลังใจจากพ่อแม่พี่น้องทางจังหวัดนนทบุรี และทั่วประเทศด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ เอาละค่ะ ตอนนี้นะคะผ่านไปแล้วหนึ่งโรงเรียนนะคะ นั่นคือโรงเรียนบางบัวทองจากจังหวัดนนทบุรีค่ะเหลืออีกหนึ่งโรงเรียนจากนนทบุรีเช่นเดียวกัน
ผ่านไปหนึ่งนนท์ยังเหลืออีกหนึ่งนนท์อยู่ที่ไหนก็ไม่เหมือนอยู่เมืองนนท์
ใช่ เอออย่างที่บอกเป็นศึกสายเลือดนะคะนั่นคือโรงเรียนวัดเขมาภิรตารามค่ะแต่ตอนนี้ค่ะไปมอบโชคกับผลิตภัณฑ์ ทีโอ
ทีโอ เอ
หนึ่งดวงจันทร์แถวสุพรรณบุรี
ลองมารุ้นกันว่าพี่จะไปต่อหรือน้องจะไปต่อคอยดูกันครับ
และโรงเรียนที่สามที่ผ่านเข้ารอบสี่ทีมสุดท้ายได้แก่